กับสบายดีสบายดีทุกทุกท่านเด้อสบายดีเช้าวันศุกร์เนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หวานใจนำเด้อเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆนิเคอิหุ้นมื้อนี้ ก็ มื้อนี้ก็ มีทั้งหุ้นแล้วก็ฮานอยแล้วก็หวยลาวเนาะมื้อนี้เนาะก็ ท่านใดที่เข้ามาก็ ขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเด้อ ก็มาเบิ้งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดหนึ่ง อัน รอบนิเคอิเซาเนาะหวานใจสิเอาตัวเลขของอาจารย์ธนากร แล้วก็ตัวเลขของน้องหวานใจลงในคลิปให้เลยเด้อพี่น้องเด้อก็ท่านใดที่กดติดตามอาจารย์เป็น แฟนคลับอาจารย์แล้วก็ อาจสิฮู้ดีเนาะก็ นิเคอิมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสี่แต่ว่าของอาจารย์จะให้วิ่งลูดหนึ่งเด้อก็กะสิเจาะให้เนาะก็มี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หกแล้วก็สี่แปดเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งสี่ โอเค ก็ของอาจารย์ก็มีเจาะหนึ่งก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้รับโชครับลาภนำกันเด้อก็ขอขอบใจกับท่านที่กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจหวานใจเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกมื้อแล้วก็ทุกหุ้นทุกหวยเด้อพี่น้องเด้อก็ เดี๋ยวหวานใจสิทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อ นิเคอิหุ้นมื้อนี้ หวานใจให้วิ่งลูดสี่เนาะ ก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หกแล้วก็สี่แปดเด้อ ส่วนตัวเลข ของอาจารย์ให้วิ่งลูดหนึ่งเนาะ ก็มี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ มีแต่ความดีเด้อขอให้เฮงๆปังๆ ฝากกดไลค์กดติดตาม และก็กดแชร์ให้ท่านที่บ่มีแนวทางเล่นเนาะท่านไหนที่ว่าอยากเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเด้อเข้ากลุ่มฟรีเนาะแบบว่าบ่ได้เสียค่าเข้ากลุ่มใดๆเนาะก็เข้ามาเอาแนวทางดีๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อก็ ขอขอบใจ